สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีชาวยูทูบนะครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะพาไปเบิ่งวิธีการตัดปาล์มนะครับ ที่พี่น้องเอฟซีขอมานะครับ นี่ครับปาล์ม มีอยู่สองแซง สามแซงบ่ ผมพาไปเบิ่งวิธีการสับ นี่ครับ จึ๊บ
สับออกไปทางข้าง จึ๊บ ถืกเหง้ามัน
สับไปทางข้างเนี่ยจะถืกเหง้านะครับ ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งได้แล้วครับ คลิปนี้ตัดปาล์มนะครับ สับออกข้างเนี่ยซื้อมันถืกเหง้านะครับ นี่ โอ้ กำลังงามพี่น้อง หนึ่งหัวหนึ่งเหง้านะครับ ประมาณจักโลวะนี่วะ
20 โลอยู่
20 โล
ปาล์มใหม่
ปาล์มใหม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้
โอ้ คุณนะครับ ยังเหลือทั้งนั้นอีกนะครับ อันนั้นตัดมื้อใดน่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ซุมนี่นะครับ นะ มาเบิ่งกันต่อนะครับ
งานบอกแล้วนี่บ่เป็นอีกบ่เนาะบ่
เอา มาเบิ่งเหง้าหัวที่สองกันนะครับ
เอาวันได้ตัวเนี้ย
ฮะ
เอาวันได้
เอาน้ำมันได้มันบ่แก่บ่เนี่ย มันบ่ได้แก่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเหง้าใหม่นะครับ มาเบิ่งเหง้านี่นะครับ โอ้ พี่น้องพุ้นนะ มีแต่หัวใหญ่ๆนะครับ พุ้นนะ ทางนั้นก็มีอีกนะครับ เนาะ นี่นะครับ การตัดปาล์ม มาพี่น้อง ผมให้เบิ่งอีกนะครับ ยังบ่เบิดนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเป็นคลิปตัดปาล์มกันแล้วกันนะครับ พี่น้องขอมาก็จัดให้เบิ่งแล้วนะครับ ไปเบิ่งกันต่อนะครับ มาเบิ่งหัวต่อไปนะครับ พี่น้อง นี่หัวนี่ ต้นปาล์มต้นหนึ่งนี่ประมาณ 3 ปีนะครับ ถึง 4 ปีนะครับ ปาล์มชุดนี้ประมาณ 3 ปีนะครับ วันปีที่ 4 นี่สนุกเอาพี่น้องนะครับ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับดินกับน้ำพร้อมเนาะ น้ำดีดินดีมันก็โอเคนะครับ ต้นนี้มีอยู่สองหัว สองเหง้านะครับ แต่ว่าเหง้านั่นหัวนั่นก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้สับก่อนนะครับ เดี๋ยวออกมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ จะเป็นจั่งใดนะ พี่น้องขอมาว่าอยากเห็นการตัดปาล์มเนี่ยนะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งแล้วนะครับ พี่น้อง โอเคครับ โอ้ คือแซงนี่เจริญเลยพี่น้อง
เจริญพรแซงนี่
โอ้ เจริญพรหนักตึงอยู่เด้เนี่ยเนาะ โอ้ เขาเจ้าไปเฮ็ดน้ำมันปาล์มเนาะ เจริญพรเลยพี่น้อง อะไรคือแซงนี่ เอามาเบิ่งเหง้าสองตอนะครับ ต้นที่สองนะครับ จะได้ประมาณสองเหง้าคือกันนะครับ ต้นแรกก็ได้ไปสองเหง้า สองหัวนะครับ ต้นที่สองก็น่าจะเป็นสองหัวสองเหง้าคือกันนะครับ พี่น้อง นี่มาเบิ่งวิธีการเอาปาล์มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาจั่งเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้สับปาล์มออกมาก่อนนะครับ ปาล์มขึ้นใหม่มันบ่หัวใหญ่นะครับ มันบ่คือปาล์ม อ้าว ออกมาแล้วนะครับ หนึ่งหัวนะครับ หัวน้อยนะครับ หัวนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้อยู่นะครับ พี่ครับ หัวหนึ่งนะครับ เราจะมาเบิ่งหัวนี้กันนะครับ นี่ครับ หัวหนึ่ง
ง่าย
นะครับ นี่ เราจะมาชมหัวนี้กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ มาชมหัวนี้กันต่อนะครับ ใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็จะไปเอาอยู่พุ้น ปาล์ม 5 ปีอีกนะครับ อันนี้ปาล์ม 3 ปีนะครับ ที่หัวมันนี่สิบ่ใหญ่นะครับ เพราะมันเป็นปาล์มน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ พี่น้องขอมา เฮาก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับ อัปเดตให้เบิ่งแล้วนะครับ วันนี้พี่น้องเพิ่นขอมาว่าอยากเห็นใส่บั้งกุ้งนะครับ จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ใส่กุ้งยังบ่มีพี่น้องนะครับ โอ้ นี่ครับ ออกมาแล้ว หนึ่งหัวนะครับ นี่ โอ้ สุดยอดนะครับ เอฟซีเพิ่นขอมา เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นใส่บั้งกุ้งบาดนี้นะครับ บั้งปูใส่แล้วนะครับ วันนี้อยากเห็นบั้งกุ้งนะครับ นะ โอเค ไปกอใหม่ต่อนะครับ ไปเบิ่งนะครับ กอนี้ยังบ่คือดอกนี่ คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆไปเลยนะครับ ปาล์ม 1,000 กิโลต่อ 7,000 บาทนะครับ โอ้โห นี่ กอหนึ่ง ได้บ่ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ทำความสะอาดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันนะครับ กำลังสับนะครับ สับนี่จะถืกเหง้ามันนะครับ จะช่วยมันถืกเหง้านะครับ สับเฉียงๆ นะครับ โอ้ อันนี้คือออกง่ายแท้เนี่ย
อยู่หม้อเนี่ย
โอ้ย อยู่หม้อโพดก็เลยออกง่ายนะครับ ฮะ ปาล์ม 3 ปีเขาก็ได้มาห้าเหง้านะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะประมาณอาทิตย์หน้า คันแม่นอาทิตย์หน้านี่คือสิได้หลายเติบอยู่วะเนาะ นี่เหง้าหนึ่ง บ่ได้วะ ฮะ มันอาทิตย์หน้าพุ่นบ่ เวลาอัน ทางนั้นบ่มีนะ
โอ้ย แค่นี้นกมาแดกหน้าจนเบิด
ฮะ
นกมาแดกหน้าจนเบิด
โอ้ นกมาแดกหน้าจนเบิดท่านพี่น้อง นะ โอเคครับ เฮาจั่งพากันไปลุ้นกัน อีกฝั่งนั้นนะครับ มาชมเหง้าปาล์ม 5 ปีกันต่อนะครับ เฮาไปเอาปาล์ม 3 ปีแล้ว บัดนี้เฮามาเอา 5 ปีนะครับ มันจะสิใหญ่กว่ากันนะครับ นี่ปาล์ม 5 ปีนะครับ โอ้ ฮอยนกกัดกินนี่เนาะ
เออ คือฮอยนกเลย คือมันเบิด
ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเฮาสิตัดเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เอา กำลังสับนะครับ สับนี่เฮาสับข้างๆ นะครับ อย่าสู้ให้ถืกเหง้า มันถืกเหง้ามันตาย แม่นบ่ มันถืกเหง้ามันตายนะครับ เฮาสับ บักเสียมนี่ก็มีประโยชน์ด้วยกันนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มีประโยชน์นะ เวลาสับปาล์มนะครับ
มันนี่เสียมหาหน่อไม้มาสับปาล์ม
<laughs> นี่เสียมหาหน่อไม้เอามาสับปาล์ม มันเป็นเสียมสับปาล์มโดยเฉพาะนะครับ เสียมสับปาล์มก็มีเนาะ
เออ ว่า 500 พุ่นเนี่ย
อันนี้เสียมหาหน่อไม้นะครับ เอามาสับปาล์มกับมันสิ โอ้ มันหล่นเบิดแล้วเนาะ
เป็นโดนเนี่ย
โอ้
มีในปาล์ม 5 ปี
ปาล์ม
เมื่อวานนี้
ปาล์ม 5 ปีพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ
กันเด้อ
แม่นบ่ อันนี้อูดยุงได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะพาพี่น้องมานอน
อูดยุง
อูดยุง <laughs> ลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยว
นี่
เอ็มพีหน้านะครับ เฮ้ย
ถ่ายแล้ววะเนี่ย
นี่เด้ ถ่ายแล้ว
ปาล์ม 5 ปี
ปาล์ม 5 ปีกำลังออกนะครับ นี่ครับ สุดยอดอีหลีครับ คือยังเอฟซีเพิ่นขอมานะ ว่าอยาก
ปาล์ม 5 ปี
ปาล์ม 5 ปีพี่น้อง โอ้ สุดยอดอีหลีนะครับ เอฟซีเพิ่นขอมา อยากเห็นใส่บั้งกุ้งจักหน่อยนะครับ เอ็มพีนะฮะ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ 5 ปีคือกันนะครับ มันสิขาดคอ มันสิเบิดหมากแล้วครับ ซุมใหญ่ๆ คือจั่งว่ามันสิเบิดหมากแล้วมั้งน่ะ
เออ บ่ เฮาสับโดนนะ จับดูนะ มันก็สิปงใหม่มาเป็น มันใหม่ยังสิได้มันบาดนี้
โอ้ โอเคครับ นี่ครับ เป็นความรู้ใหม่นะครับ บ้านพี่น้องเอฟซีก็สิมีคือกันละเนาะครับ พี่น้อง อันนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ปาล์ม 5 ปีครับ โอ้ โอ้ คือฟันสูงเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันต่อนะครับ กล้องจับนำบ่ทันครับ ตอนมันร่วงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าเบิ่งทางนี้นะครับ โอ้ สุดยอด ปาล์ม 5 ปีกับปาล์ม 3 ปี ปาล์ม 5 ปีน้ำหนักมันสิหลายกว่ากันนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันสิรัดคอแล้ว คือว่ามันสิเบิดงวดนี้แล้วนะครับ เราต้องทาเอางวดหน้านะครับ โอ้ พี่น้อง พ้อปลาพอดี มา เดี๋ยวผมไปเบิ่งพุ่นนะพี่น้อง โอ้ ปลา โอ้ พุ่นนะครับ ฮอยมัน อ่ะ มาเบิ่งปาล์มต่อ อันนี้ก็คือยังว่าเบิดแล้วนะ บ่ต้องรอเอาชุดใหม่นะครับ สิเป็นจั่งใด ชุดต่อไปเฮาจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็คือพี่น้องเอฟซีเพิ่นขอมานะครับ พี่น้องเพิ่นอยากเห็นการใส่บั้งกุ้งนะครับ ใส่กุ้งนะครับ เดี๋ยว MP หน้านะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าผมสิพามาเบิ่งเพิ่นว่าตัวนี้อูดยุงได้นะครับ MP หน้าคือกัน ผมสิมานอนอูดยุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันอูดได้แท้บ่นะครับ ก็ถ้ามันอูดยุงได้ก็เพิ่นก็บ่เฮ็ดยากันยุงออกมาขายดอก ว่าซั่น
มันเป็นไผล่ะ
อันนี้จักปีเนี่ย
พอกันแล้วมันดูแลมันบ่
มันก็บ่ใหญ่เนาะ
พร้อมกับซุมนั้นละ
5 ปีคือกันนะติ
มันสิตายแน่บ่ตายแน่ กูเลยบ่สนกับมันเนี่ย
<laughs> ผลสุดท้ายก็ได้มาเอาลูกมัน
เออ
ได้มาเอาหมากมัน โอ้ มันแห้งไปแล้วตัวน่ะ
มันเฒ่าโดนเลย เป็นแตะกอนบ้านเขาพุ่นเนาะ
<laughs> นี่ครับพี่น้อง อันเนี้ยครับ ผมสิให้เบิ่ง อันนี้ นี่ครับ คือดังไฟได้ว่าซั่นเนี่ย พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ ดังไฟได้ว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเอาไปดัง เดี๋ยวผมสิลองดังไฟให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ มันก็ขูเบิดแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ขูออกโพะโพะ โอ้ เบิ่งให้พี่น้อง <laughs> งัดออกมาน่ะ
มันโดนหลาย
พุ่นน่ะ มีแต่พอ 3 โลอยู่แล้วเนี่ย โอ้ ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ นะ โอเคครับ เราจะไปเบิ่งกันนะครับ
อยากได้ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับ มาสั่งเอา เดี๋ยวสิส่งให้ครับ เอาเป็นขวดก็ได้ครับ เป็นแพ็คก็ได้ครับ หรือร้านค้าอยากได้เอาไปจำหน่ายก็ติดต่อมาครับ